ยิ่งท้องก็ยิ่งแซ่บเปิด6คุณแม่ดาราท้องโตที่สวยดูดีมีออร่าที่สุด ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังท้อง ท้องแรกหรือท้องสอง คุณแม่ดาราเหล่านี้ก็สวยไม่เปลี่ยนแปลง ยิ่งท้องออร่าก็ยิ่งออก แถมหลังคลอดหุ่นยังกลับมาเป๊ะเร็ว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันจ้า อันดับที่ 6 มิวนิษฐา ว่าที่คุณแม่คนล่าสุดที่ใกล้จะได้เห็นหน้าลูกสาวตัวน้อยกันแล้วสำหรับนางเอกสาวมิวนิษฐาที่ตื่นเต้นหนักมาก ไม่ต่างจากสามีหนุ่มเซนธาราพุทธที่ใกล้จะได้เห็นหน้าลูกคนแรกในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยตอนนี้สาวมิวท้องได้ 38 สัปดาห์หรือ 9 เดือนกว่าแล้ว แต่เธอก็ยังดูสวยสดใสอยู่เลย ล่าสุดเธอก็ได้ออกมาอวดท้องนูนๆของตนเองที่ใกล้คลอดผ่านไอจีส่วนตัว บอกได้เลยว่าเป็นคนท้องที่สวยมาก ถึงท้องใหญ่ท้องโต สาวมิวก็ยังดูออร่าเปล่งปลั่งสุดๆ ถ้าไม่เชื่อตามไปดูที่ไอจีนางกันได้เลยจ้า อันดับที่ 5 ริต้าศรีริต้าเพิ่งกลายเป็นคุณแม่ป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับคุณแม่คนสวยริต้าศรีริต้าที่เพิ่งให้กำเนิดลูกชายคนแรกไปได้ไม่นานมานี้เอง แต่ถ้าย้อนกลับไปตอนที่เธอท้อง บอกได้เลยว่าเธอเป็นคนท้องที่สวยมาก กับแฟชั่นเซ็ตคนท้องที่ริต้าถ่ายไว้ ออร่าเปล่งปลั่งสมกับเป็นคุณแม่นางเอกที่สวยทุกมุมมอง จัดเต็มความปังทั้งผ้าและ prop ต่างๆ มากมาย แต่พอหลังคลอดน้องกวินเสร็จ หุ่นของคุณแม่ป้ายแดงที่เพิ่งคลอดลูกได้เพียง 5 วัน กลับเป๊ะและสวยเลิศไม่เคยเปลี่ยน เหมือนไม่เคยผ่านอะไรมาเลย อันดับที่ 4 วิกกี้สุนิสา กลายเป็นคุณแม่ลูกสองไปแล้วสำหรับสาววิกกี้ที่เพิ่งให้กำเนิดลูกชายคนที่ 2 ไปเมื่อต้นปีด้วยวัย 40 ปีแล้วนั่นเอง แต่กลับไม่น่าเชื่อว่าดาราสาววัย 40 ปียังสวยเช้งไม่เปลี่ยน ถึงแม้จะท้องใหญ่ท้องโตก็ตาม ดูได้จากภาพแฟชั่นเซ็ตที่เธอถ่ายแบบเก็บไว้เป็นภาพความทรงจำดีๆ ร่วมกับคุณสามีอย่างชายชาตโยดม และลูกชายคนแรก บอกได้เลยว่าคุณแม่วิกกี้สวยมากๆ แถมหลังคลอดนั้นหุ่นกลับมาสวยเป๊ะเร็ว ถ้าไม่บอกก็คงไม่รู้ว่าเธอผ่านการมีน้องมาแล้วถึง 2 คน อันดับที่ 3 เนยโชติกา ถึงจะเป็นคุณแม่ลูกสองแบบเต็มตัว แต่นางร้ายคนสวยอย่างเนยโชติกา ตอนท้องลูกคนที่ 2 ก็แซ่บไม่เบา เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่อีกคนที่ท้องโยท้องแก่ก็ยังสวยได้ ขนาดทั้งทำงานด้วย เลี้ยงลูกด้วย ยังดูแลตัวเองได้ดี หุ่นเป๊ะ หน้าสวยตลอด จนคุณแม่หลายๆคนต้องเข้ามาถามกันแล้วว่าแม่เนยนั้นมีเคล็ดลับอะไรถึงได้สวยขนาดนี้ อันดับที่ 2 กระแตสุภักษร นับเป็นคุณแม่ที่สวยที่สุดอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิง ถึงแม้จะมีลูกไปแล้ว 2 คน แต่ถ้าย้อนไปช่วงที่เธอท้องนั้น สาวกระแตสามารถคงความสวยเป๊ะ เปล่งปลั่งดูดี มีออร่า จนสาวๆหลายคนต้องแอบอิจฉา เพราะแม่กระแตนั้นไม่แผ่วเลยจริงๆ กับแฟชั่นชุดคนท้องหลากหลายที่เธออัปเดตกันตลอดเวลา แต่สาวกระแตนั้นกลับใช้เวลาไม่นานให้หุ่นกลับมาเป๊ะหลังคลอดได้เร็วมากๆ อันดับที่ 1 ชมพู่อารยา ถ้าหากพูดถึงชมพู่อารยา ซุปตาแฟชั่นนิสต้าของเมืองไทยแล้วล่ะก็ ถือว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะสาวชมพู่นั้นนับได้ว่าเป็นคุณแม่ตั้งท้องที่ปังสุดๆ ขนาดถึงขั้นอุ้มท้องลูกแฝดไปเดินพรมแดงเมืองคานมาแล้วด้วย บอกเลยว่าทั้งสองแฝดนั้นฮอตตั้งแต่อยู่ในท้อง จนมาถึงปัจจุบันทั้งน้องสายฟ้าและน้องพายุกลายเป็นขวัญใจของคนไทย และมีแฟนคลับมากมาย ไม่แพ้แม่ชมเลยทีเดียว